เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆทานกันนะคะ เป็นกุ้งคั่วพริกเกลือ กับไข่ข้นค่ะ เริ่มแรกเราก็เอาไข่มาเคาะใส่ชามก่อน เติมนมสดลงไป ตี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  ให้เข้ากันนะคะ วันนี้ทำ2จาน ทำ2ถ้วยนะคะ แล้วพักเอาไว้ แล้วก็ใช้พริกกระเทียม ใส่รสดีนิดนึง คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ พักเอาไว้ ส่วนกุ้งเนี่ยเราก็เอาแต่เนื้อ แล้วก็คลุกด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ตั้งน้ำมัน ให้ร้อน เราก็จะ ทำการทำไข่ก่อน ไข่ข้นนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ แล้วเราก็เตรียมข้าวไว้มาโปะข้าวไว้เลยค่ะ ทำอีกจานหนึ่งนะคะ ลูบไปลูบมาอย่างนี้ค่ะ ให้ไข่มันสุก ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็สุกแล้ว เราก็โปะลงไปในข้าวเลยค่ะ ทีนี้ตามด้วยเรามาทำกุ้งพริกเกลือกันนะคะ ใส่พริกกระเทียมลงไป ใส่พริกนิดหน่อยนะคะอย่าใส่พริกเยอะเดี๋ยวมันจะไหม้ ใส่กระเทียมเยอะหน่อย นะคะ ขั้นตอนแรก แล้วนี้เราก็ใส่กุ้งไว้ข้างๆ ใส่ผงนัวนิดนึง นะคะ นี่เราก็ตามด้วยพริกได้แล้ว เพราะว่ากระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว นี่เราก็เริ่มปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลสักช้อนหนึ่ง ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะนิดนึง นี่สำหรับ2จาน ก็ทำพอประมาณนะคะ ตามด้วยพริกไทยดำนิดนึงนะคะ คั่วๆพอสุกนี่เราก็เอามาเทราดเลยค่ะ เทราดใส่ไข่ข้นที่เราโปะข้าวไว้นะคะ 2จานเลยนะคะ กระทะแบบนี้เป็นกระทะเทฟลอน เราใช้น้ำมันนิดเดียวพอ แล้วตอนนี้เราก็จะมาหั่นแตงกวานะคะ แตงกวาเป็นผักแก้ม ในข้างจานนะคะ แล้วก็ใช้ มีด สไลด์นะคะ มันก็จะสวยงามแบบนี้ เนี่ยเท่านี้ก็เสร็จแล้ว เป็นกุ้งคั่วพริกเกลือไข่ข้นราดข้าวนะคะ